ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Gear Hub วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับนิสสัน นาวาร่า 2025 รถกระบะที่ผสานความแกร่งเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัวนิสสันได้พัฒนานาวาร่าอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของทั้งผู้ใช้เพื่อการทำงานและผู้ที่มองหารถสำหรับไลฟ์สไตล์และรุ่นล่าสุดนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกนิสสัน นาวาร่า 2025 ยังคงความดุดันและทรงพลังด้วยกระจังหน้าแบบ VMOTION ที่ถูกปรับดีไซน์ให้ดูเฉียบคมและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดใหม่ให้ลายเซ็นแสงที่โดดเด่นเพิ่มทัศนวิสัยและเสริมความทันสมัยฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูแข็งแกร่งขณะที่ซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเสริมลุคทรงพลังด้านข้างของตัวรถได้รับการปรับปรุงเส้นสายให้ดูเพรียวลมมากขึ้นแต่ยังคงความบึกบึนเอาไว้พอร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 17 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยด้านท้ายไฟท้ายเลดได้รับการออกแบบให้ดูเพรียวยิ่งขึ้นและฝาท้ายได้รับการปรับดีไซน์ใหม่พร้อมตรานาวาร่าแบบนูนช่วยเพิ่มความหรูหราพื้นที่กระบะท้ายได้รับการเสริมความทนทานมีจุดยึดสัมภาระที่ดีขึ้นและยังมีฝาท้ายแบบไฟฟ้าเป็นออปชั่นเสริม เพื่อเพิ่มความสะดวก ใต้ฝากระโปรงนิสสัน นาวาร่า 2025 ยังคงมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายเพื่อตอบสนองตลาดที่แตกต่างกันโดยเครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบยังคงเป็นขุมพลังหลักให้กำลัง 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตรซึ่งเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งบนถนนและออฟโรด ส่วนใครที่ต้องการตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินก็มีเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรแบบไร้เทอร์โบที่ให้สมดุลระหว่างความประหยัดและสมรรถนะระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่แบบควบคุมเองและเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดที่ให้ความนุ่มนวนและขับขี่ได้อย่างสบายระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะของนิสสันได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นพร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพถนนระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อให้ความนุ่มนวลยิ่งขึ้นโดยไม่ลดทอนความทนทานโดยเฉพาะด้านหลังที่เป็นแบบ multi-link ซึ่งช่วยซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้นาวาร่า 2025 ยังรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นและมีความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3.5 ตันทำให้เป็นรถกระบะที่เหมาะทั้งการใช้งานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวันเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารนิสสัน นาวาร่า 2025 ได้ยกระดับความสะดวกสบายไปอีกขั้น ภายในถูกออกแบบมาโดยให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่พร้อมใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมพื้นผิวสัมผัสนุ่มเสริมด้วยการเดินได้ตัดกันและวัสดุเมทัลลิกที่ช่วยเพิ่มความหรูหราเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงด้วยการเสริมวัสดุรองรับที่มากขึ้นและการรองรับส่วนเอวที่ดีขึ้นทำให้การเดินทางไกลสบายยิ่งขึ้นในรุ่นท็อปจะมาพร้อมเบาะหนังและเบาะคู่หน้าที่มีระบบระบายอากาศเพิ่มความหรูหราให้กับรถกระบะสายลุยคันนี้ นิสสันยังได้อัปเกรดเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้นโดยติดตั้งหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ระบบนำทางและการตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างอิสระ ส่วนระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการใช้งานสมาร์ทโฟนที่สะดวกและลื่นไหลระบบเสียงระดับพรีเมียมในรุ่นสูงสุดให้ประสบการณ์การฟังที่เหนือระดับนอกจากนี้ นาวาร่า 2025 ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย โดยมีพื้นที่เก็บของงอที่มากขึ้นพอร์ตชาร์จ USB-C และแท่นชาร์จไร้สายสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผู้โดยสารตอนหลังได้รับการปรับปรุงพื้นที่วางขาให้กว้างขึ้นพร้อมช่องแอร์และที่วางแขนตรงกลางทำให้รุ่น Double Cab เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับครอบครัวหรือทีมงาน ด้านความปลอดภัยนิสสันได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเพื่อเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยบนท้องถนนนาวาร่า 2025 มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันพร้อมโหมดออฟโรดช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบหรือเส้นทางที่ท้าทายเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลังช่วยเสริมความปลอดภัยให้ทั้งการขับขี่ในเมืองและบนทางหลวงเพื่อความสบายใจตลอดการเดินทาง เมื่อพูดถึงราคาของนิสสัน นาวาร่า 2025 ยังคงแข่งขันได้ในตลาดรถกระบะขนาดกลางรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 32,000 ดอลลาร์มาพร้อมฟีเจอร์พื้นฐานที่เพียงพอสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่แข็งแกร่งและคุ้มค่ารุ่นกลางที่เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีมากขึ้นอยู่ในช่วงประมาณ 38,000 ถึง 42,000 ดอลลาร์ทำให้เป็นตัวเลือกที่สมดุลระหว่างการใช้งานและความทันสมัยส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมภายในหุ้มหนังเต็มรูปแบบเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงและระบบเสียงระดับพรีเมียมอาจมีราคาสูงถึง 50,000 ดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจ จะเสริมเช่นชุดออฟโรดที่ประกอบด้วยแผ่นกันกระแทกยางสำหรับทุกสภาพถนนและดิฟล็อกหลังเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่แบบผจญภัย นิสสัน นาวาร่า 2025 เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งในด้านความทนทานเทคโนโลยีและความสะดวกสบายด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดุดันภายในที่หรูหราและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดรถกระบะไม่ว่าคุณจะมองหารถกระบะสำหรับการทำงานที่เชื่อถือได้หรือรถสำหรับไลฟ์สไตล์ที่สามารถรองรับการผจญภัยสุดสัปดาห์ได้นาวาร่าใหม่ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการ บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับนาวาร่ารุ่นใหม่นี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างและอย่าลืมติดตาม Auto Gear Hub สำหรับรีวิวรถที่เจาะลึกมากขึ้นรวมถึงอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการยานยนต์